คนเปียกคนเปียก
100 ปี ในงานประจำปีก็เปิดโอกาสให้ท่านนั้นได้ไปไหว้ไปปิดทอง
ไล่ครับ ให้คะแนนเลยนะเอาเลย โอเค 15 ได้ ไอ้ช่องมันมอง
แล้วก็ยังมี
ก็ดี
มณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง
เอาไอ้ช่องตกใจ 15ได้แต้มก็มีมันดังไอ้ช่องมันจะต้องเบอร์เลย
รอยพุทธบาทจำลองขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เนี่ยทีหลังคัดตัวนักกีฬา
สมัยก่อนสมัยโบราณงานเทศกาลประจำปีก็จะปรารภงานปิดทองรอยพุทธบาท
อนุบาลอย่ามาลงไว้ เปียก
เอาไว้ระวัน
จำลอง
ไอ้ออฟมาป่ะ
อาเจริญพรกับเครื่อง
ซึ่งเป็น
ออฟมาป่ะ
ดื่มด้วยนะโยมนะ
ศักดิ์สิทธิ์สำคัญอยู่ใน
เอาไว้
ไปนำเครื่องดื่มมา
มณฑป
นักกีฬาเบอร์หนึ่งกูเนี่ย
ให้
มณฑปเนี้ยก็ไม่ได้มีทุกวัดนะครับ
ยังไม่ทันจะขึ้นม.1 เลยครับไปแล้ว
วัดไม่ได้มีมณฑปทุกวัดแล้วก็ไม่ได้มีรอยพุทธบาทจำลองอย่างนี้ทุกวัด
10 คะแนนก็มาเลข 7 ไล่ 1,000 กับ50 คะแนน
วัดศาลาแดงมี มานาน
ทีนี้ไล่ 1,050 คะแนนไม่ได้นะเพียไม่ต้องเชิญแล้วไม่เชิญแล้ว
ก็เรียกว่าเรานั้นอาจจะ ยังไม่ค่อยทราบแล้วก็ยังไม่ค่อยได้ไปกราบ
ใบเชิญที่ให้ไปขอถอนทีมสวัสดีครับ
รอยพุทธบาทจำลองในมณฑป
อาเจริญพรกับญาติโยมที่ยังไม่ได้
เอาแล้วครับ
ก็เปิดโอกาสท่านนั้นได้ไปกราบ
สร้างบุญสร้างกุศล เชิญมาที่
ไปปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองปิดทอง
พระป่าลอยฟ้าเลยจ้า
ว่า
ไอเด็กคนนั้นมันไม่ดูเห็นยัง
เพื่อความเป็นสิริมงคลของพวกเราที่
พระป่าลอยฟ้าพระป่าสายสวรรค์ของเรา
เห็นยัง
ไปกราบรอย
ไอ้
นะ
พุทธบาทจำลองของพุทธเจ้า
ห่ามัน บัตรต้องฟังมันจะพูดบอกไม่เป็นไรแล้ว
มาสร้างบุญสร้างกุศลกันซะก่อนโยม
ไปปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลอง
มาต่อบุญต่อแบงค์
ของหลวง
นะโยมนะ
ของหลาน
ตัวเรา
มาจับจอง
มีโอกาสก็ไป
ท้าวเวสสุวรรณเอาไว้ก่อนนะโยมนะ
มาเถอะ
ว่า เป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
วันนี้ก็สมาธิก่อนครับ
เจริญพ ร
คณะของพี่น้องชาวเชียงรายเขาช่วยกันดูแลตรงนั้นก็ถือว่าอนุโมทนากับทีมงาน
แม่วันนี้มีโค้ชต้ามา ฮัลโหล
วันนี้
ไอ้มาดูหรือว่ามา
โยมผู้ใหญ่กำมาวันนี้มีโอกาสมา
15 ครับหมายเลข3ครับ
นะ
เบอร์8 เบอร์ 8 เบอร์3ก็ในเพชรในเพชร
นำไปร่วมด้วยช่วยกัน ไปกราบไปไหว้เอาทีมงาน
นี่ไอ้ช่องไอ้ช่อง
ร่วมบุญนะรับสวัสดีครับ
เต็มไหลเบอร์8 เบอร์8
นะ มาร่วมบุญกันอนุโมทนาสาธุ
เนี่ยปิ๊บมันกินอะไรมาไม่อ่ะลูกโคตรโตเลยอ่ะ
อาจจะเริญพรญาติโยมนะ
เอาบัตรซื้อก็ซื้อครับบัตรซื้อก็ซื้อหน่อยนะครับบัตรการกุศลนะครับ
ยังไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศล หรือว่าไปกราบ อาราธนา
รอบแรกปฐมฤกษ์ครับลำโพงบลูทูธ 4 นิ้ว20
หลวงพ่อเจริญราชซะก่อนนะโยม
บาทครับ20 บาทลำโพงตัวนี้20
ตอนนี้บลูทูธก็เปิดอยู่ บ
ทำบุญ100 บาทเฉพาะท้าวเวสสุวรรณ
ลูทูธเปิด
หรือว่า พระกิ่งมหาราช
นี่ ถูกเลยเปิดลำโพง
ไอ้ยา
นะ
บลูทูธก็ให้
โอ้ไม่มีสมาธิเลย
อาโยมแม่
หนูนั่งลงเลยอยากกระแทกขามึงก็แปดนี่ก็ได้เบอร์ 7
มาทำบุญอีก 100 สาธุ
ผู้ใหญ่กรรม
น่าชื
เบอร์เปียกเบอร์เปีย่ก
นใจ นะ
วัดแสงสวัสดิ์สาธุอีก
นะครับผู้ใหญ่กรรม
คืนนี้ก็เป็นคืนที่6ของงานวัดศาลาแดงแล้วจ้า
แล้ว รู้แล้ว
นะจะเหลือพวกนี้อีก1 คืน
ต่อ
จ้ารู้แล้วจ้า
นะ
ดีจ้าจะคะแนน
มีโอกาสวันนี้ก็มาสร้างบุญสร้างกุศลกันไว้ก่อนนะโยมนะสาธุ
ไปซะแล้ว
มากอนุโมทนาสาธุ
นี่ไง
หนุ่มรูปหล่อบางแค
เวรนะ
หน่อยพร้อมกันเลยนะ
นะ
เดี๋ยวให้อ้อปิดปุ่น
ท้าวเวสสุวรรณหมดแล้วหมดเลยนะโยมนะ
ได้ เอาว่า
มาจองกันไว้ก่อนจ้า
สีตาจะแดงสีแดงครับ
มาจองกันไว้ก่อนหมดแล้วหมดเลย
เอาแล้วนะ
นะท้าวเวสสุวรรณของเรา
นักกีฬาเล่นไม่ได้ สีตาแดงครับหมายเลข 2 ในออฟในออฟในออฟ
ทำบุญติดป่า 100 บาทโยม 100 บาทสละทรัพย์คนละเล็กคนละน้อย
เอาไปเรื่อยๆเด้อหนวกหูหน่อยนะพี่นะ
นะ เราจะมอบท้าวเวสสุวรรณนะโยม
เดี๋ยววันที่1ก็เงียบกิ๊บเลย
หรือว่า
เอา
พระกิ่ง
เซฟเบอร์ 7 เบอร์7 ขนาดไม่มีหน้าบวกมึงจะบวกเข้าแล้วบอกสองรอบ
มหาราช นะ เลือกเอานะโยม
โอ้โห แหมโคตรโมเลย
หมดแล้วหมดเลยโยม
หมดยังมิลลี่
มาจองเอาไว้ซะก่อนนะ
15ไปหน่อย หลงกันหน่อยเบอร์1เดี๋ยวพวกนี้สั่งหนู2ตัวโลละ230เยอะดีขายหนู
ญาติโยมที่มาสร้างบุญสร้างกุศลวันนี้
เอาหนูไปค้าเอาที่เอา
จะนึกสิ่งใดขอให้สมใจนึก
อนุโมทนาผู้ใหญ่ เริงหรือผู้ใหญ่ครับ
หนู
จะนึกเงินก็ได้เงินจะนึกทองก็ได้ทอง
นี้เองด้วยเอา
10,000 บาท
ตอนนี้ปล่อยสมาธิให้
ขอให้เงินและทองไหลมาเทมาเหมือนแม่น้ำของขายขาดสาย
นักกีฬาวราพรก่อน นะครับ
ผู้ใหญ่เริง
หลับได้กันหมื่นตื่นได้กันแสน
ครับ
เดี๋ยววันนี้มีอะไรครับ
เดินแกว่งแขนแล้วก็ละพันสองพัน
ทางวัด
เอามาจับจองกันไว้ก่อนนะโยมนะ
สนามนอกในนี้อะไรมาแล้ว
มาบูชากันไว้ก่อน
สีดาก็ติดใส่ไหม
ท้าวเวสสุวรรณ
ขอท่านผู้ใหญ่ครับ
หมดแล้วหมดเลยนะโยมนะ
เซฟ
หมดแล้วหมดเลย
นะครับเพื่อราชจักร
นะ พวกนี้ยังเหลือไงหนึ่งคืน
ไหน ทีนี้ถ้ากูบอกนะเพื่อนนะไม่ต้องเรียนชาเราก็ได้
นะ ทำบุญ 100 บาท
10,000 บาท
แต่เราจะมอบท้าวเวสสุวรรณประจำวันเกิด
ไม่มีชาหรือมีเบอร์ 7ก็ได้ไปหัวหน้ามันก็จะโมก็ได้เพื่อน
นะเกิดวันไหน เกิดวันเสาร์สาธุ
ไอ้ห่า มองถึง1,100เลยถึงหลักอยู่นะ
โชคดีจ้า
ไม่มี
โยมพ่อมาทั้งสองท่านเลย
แหมเรื่องปัญหาเยอะที่หายไหมอ่ะ
ปัญหาเยอะขนาดนี้ปัญหาเยอะ
ตั้งแต่เช้าเลยโทรคุยชั่วโมงนึงต้องไล่ประวัติกันเรื่อยๆ
ทำบุญ 100 บาทนะโยมพ่อนะ เราจะมอบท้าวเวสสุวรรณ
อะไร มีปัญหาถามได้ดีที่สุดคือการถามนะครับอย่าไป
ประจำวันเกิด ติดแบงค์สักคนละใบนะโยมพ่อนะ
มโนเองนะครับแต่ว่ากติกานี่ก็ดีนะ
อนุโมทนาก่อนโยมพ่อ
วัดหนองแขกนี่แหละ ประเภทลายเขาจะการฝีมือประเภทกอเขามีให้แล้ว1 วันนะหลวงพี่
หมดแล้วหมดเลย
เป่าคอมพิวเตอร์เลยนะ
นะ
มันสู้เขาไม่ได้หรอก
จับจองกระวิซะก่อน
ตาได้ยินให้แล้ว
เราเพราะเราเป็นจำนวนจำกัดโยม
20ข้างหลังเบอร์ 2ในออฟ
ท้าวเวสสุวรรณจำนวนจำกัด
ราชโดยไทย ทำยังไงบัตรใบละ20
นะ
บาทแล้วลำโพงบลูทูธนะครับ4 นิ้ว แกะกล่องแกะกล่อง เอาแล้วเว้ย
ญาติโยมจะเดินผ่านไปผ่านมายังไม่ได้ไปสักการะหลวงพ่อชินราช ก็ขอเรียนเชิญนะจ๊ะ
19 เบอร์เล่นกับใครไม่เล่นมันเนี่ย
เมื่อไปสักการะแล้ว
เล่นกับบิลลี่อ้อครับ นี่ละตัวตึงของแดงเอาไปเลย10 บาท
ก่อนจะกลับบ้าน ก็มาติดแบงค์สักคนละใบสองใบ
แม่ครัวขายยังอ้อแม่ครัวไปขายยัง
จะแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่แบงค์กลางก็เชิญนะจ๊ะ
ไปขายแม่ครัวตัวเล็กมา ครับเก้าอี้นั่งได้สบายสบายครับ
ถ้า 100 บาทเราจะมอบท้าวเวสสุวรรณ
วันนี้วันสุดท้ายนะครับ เราจะได้รู้กันว่าใครจะเข้าทีมชนะเลิศ
ประจำวันเกิดหรือว่า
นะครับ
พักกิ่งเราจะเลือกเป็นพักกิ่งก็ได้
สีดาก็เซ็
นะ
มา
พระกิ่งมหาราช
ศีรษะก็เซ็กแม่
โยมพ่อเกิดวันไหนจ๊ะ
อ๋อ
มีใคร
101 องค์
จ้าง 300 ตัดเล็ก
มีกำลัง
สาธุ
หน่อยได้ไหม
ในวันนี้
ฮะ
อยู่กับลูกหลานนานๆนะจ๊ะ
สละปัจจัยจบอธิษฐานปัจจัยใส่ตู้
เออ เอ
เพื่อร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัด
เห็นไหม
เชิญโยมพี่สาวถ้ายังไม่ทำบุญก็เชิญนะจ๊ะ
ไปเรื่อยๆเพิ่ง6 นาทีกว่าไม่เป็นไร
ใจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ใส่ไป7
เอื้อเฟื้อร่วมด้วย
สละทรัพย์สักคนละเล็กคนละ
นาทีเหลือ1 คืน นะครับ
ทำบุญมาร่วมกันสร้างกุศล
น้อย ถ้าทำบุญ100เราจะมอบท้าวเว
80 เพชรเว้ย
ส
ของงานแล้ว
เบอร์ 3เบอร์ 3
สุวรรณนะ มอบไปแก่ญาติโยมไว้บูชา
งานประจำปีก็ งานนี้ในทุกปี
เดี๋ยวนี้ไม่ค่ากรุงเทพแล้วเพชร
ก่อนจะหมดซะก่อนก็รีบบูชาเขาไว้ซะก่อนโยมนะ
ไม่ได้ไปแล้ว
ด้วยกัน
ติดสามนครปฐม
หมดแล้วหมดเลย
เพื่อให้การ
เพราะเรามีน้อยมากโยมมีจำกัดโยมท้าวเวสสุวรรณ
ปีนั้น ประสบความสำเร็จ
นะ เมื่อคืนก็หมดไปทีแล้ว
บอกว่าประสบความสำเร็จก็
ช้าเบอร์
นะ
ความร่วม
15โอ้โหไม่ต้องเลย
ตอนนี้ก็ มาจำนวนจำกัดโยม
ไม่ได้มาวางมาไหว้
อ๋อ option เยอะที่หายเลย
มาก็ไม่มาก
นะเพราะว่าทยอยกันมา
อ๋อมีไลฟ์สดใช่ไหมจ้า เอาแต่กูว่าแล้วทำไมในพี่ถึงมีเอฟเฟกต์
ก็เป็นคนที่เรียกว่า อยู่ในช่วง
ก่อนจะกลับบ้านเลยโยม
มีเอฟเฟกต์เยอะเหลือเกินไลน์เบอร์ 15เข้ามาเลยหลงตาหน่อยหลงตาหน่อย
นะ มาติดแบงค์ติดบุญติด วัฒนาก็ก่อนโยม
หลวงตาวัดพุทธลพุทธนี่แหละที่
นะ
เรียกว่า
แสดงเป็นพระเอกแล้ว
สร้างบุญสร้างกุศลกันไว้สะสมบุญกันไว้
หลวงตาเฮกเลย
นะ
มาเจอกันหลวงตาหน่อยแล้ววะ
เราอย่าผ่อนวันประกันพรุ่งนะ
แล้วก็ได้มีโอกาส
ไหลจ้า
มีโอกาสเราก็สร้างกุศลกันไว้
ภายใน ได้มีโอกาส
ไล่พันละ 50 ยามเย็นแล้วก็เลยพันกับ
โยมพี่ชายนำ ทำอีก 100 มาทางนี้จ้า
โอกาสมา
140แล้วก็ 1,170
เกิดวันไหนจ้า
ชมตะกร้อมาชม
ไปส่องแปลง
เกิดวันจันทร์
มึงแปลงนี้
นี่เป็นกองการกุศล
มึงคิดอะไรอยู่
สาธุ
ระวังมาโดนปากพ่อได้ผัก
โชคดีจ้า
โดยท่านทั้งหลาย
ศีรษะว่า
มี
โอ้ตา
ทางวัด
โอ้โห นี่ก็ทำ
ก็ไม่
ลำโพงบลูทูธน่าดูเลยครับ
ยาก
แม่ 14 นิ้ว 15 นิ้ว
ก็ไม่ได้จัดกันเพราะว่าอยู่ในช่วงภาวะ
ดอก 16 20ดังแค่3นิ้วเลย
ก็ขออนุโมทนาบุญให้แก่ญาติโยม
บลูทูธ
ผ่านมา
อ้าวไปขายร้านแม่ครัวยัง
ที่มาสร้างบุญ
แม่ครัวไปขายยัง
นานๆจะ
เรียบร้อย
ได้จัดได้เป็น
กูว่ามึงมีต้องมีอะไรแม่ครัวแน่ถึงว่าก็บอกอกหักมาหลายวัน
แต่ว่าก็อยู่ในช่วงการดูแลสุขภาพของทุกท่านนะครับ
แต่เป็นไรครับ
มีโอกาสวันนี้
เอาวะ
มาเที่ยวงาน
เป็นคืนที่ 6
ตั้งสติให้ดี ว่าเราพอเสียราย
คืนที่ 6 แล้ว
หน้ากากอนามัย
จัด
คืนพรุ่งนี้ก็เป็นคืน
ครับ
ละมุด
สุดท้ายของงาน
นครปฐม
ระยะ
มาเอา
ประจำปีของวัดศาลาแดง
ด้วย
ไหลพวกเขา
ถ้าจะมีโอกาสอีกทีก็โน่น
เพชรใส่
ปีหน้าปี67
ไหลไว้เพชรนี่
ทัด
เพชรแหลมฉบัง
โยมนะ
เรา
มาทำอีก 100
ได้ ได้
สาธ
รับ
ไป
ุ
ตามหน้ากาก
นะ โยมนะมารับท้าวเวสสุวรรณจ้า
นี่ เพื่อนที่ซ้อมมาแล้วเหรอ
เกิดวันไหนจ้า
ใจ
ตอนที่ไลฟ์สดที่ซ้อมในยิ่งใหญ่แน่นะซ้อมคู่นี้นะ
เกิดวันจันทร์ สาธุโชคดีจ้า
กูว่าไอ้จีจะดีกว่าไอ้เกีย
หมดแล้วหมดเลยนะโยมนะ
มาบวกมือ
บ้างบางคน
ยกไปเลย
เรามาจับจองบูชากันไว้ก่อนโยม
ไปครับไปครับ
แค่ 100 บาทเองนะโยมนะ
แต่ไล่ใส่ครับยุทธนาเกิดโพธา
ทำบุญกับวัด
ญาติ
หัวหน้าคือเบอร์ 7 สีตาสีแดงทวัดแสงตะวันเต็ก
น้องเข้ามา ทำบุญแล้วก็ ไป
เอา
มาต่อบุญต่อแบงค์
ใส่ไม่ใส่
พระไปชมหอ
แม่วันนี้
สักคนละใบ
เอาสายเหนือมาเลยครับแม่สอนจึงแล้ว
จะแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่แบงค์กลาง
พ่อในพระประธาน
ในชา
ก็แล้วแต่ศรัทธาของญาติโยมนะจ๊ะ
กระโดดบวกเบอร์
ไหว้
เต็มยังเต็มแล้วเฮ้ยมันน่าได้ยินนะ
รอยพระบาท สวัสดีที่
ปัญหาจะที่หายว่าอย่างนี้
ที่มาการเหรอ
เปียก ปีนี้ปี66ค่ารักษา
เชิญจ้า
งานศพ
ไม่เหมือนก่อนไหนเหมือนก่อน
ร
ไม่เหมือนก่อน
ศาลา 12
ไม่เหมือนก่อนปี
หันเหเร่ออกมา
อ๋อ นี่แหละ
ส่วนแล้ว
เชื่อป่าลอยฟ้านะจ๊ะนะจ๊ะ
เป็นนิสัยไง เล่นแล้วไม่มีเต็มเลยเตะเท่าไหร่เตะไป
ก็
และแต่กำลังศรัทธา
ว่ามาแล้ว
สิบศีรษะไป
เวลาการบุญ
ถ้าทำบุญ
เต็มโดโอด
การที่เราบุญ
100เราก็จะมอบท้าวเวสสุวรรณ
เอาละ
มาแล้วได้สร้างจิต
เดี๋ยวจะเป็นพระ
แล้วได้
กิ่งมหาราช
ได้สร้าง
ใบละ
นะ
กุศล
20 บาทนะจ๊ะ
เรามีท่านไว้บูช
ใจก็
ผม
า
รู้สึกชุ่มชื่นเบิกบาน
เด็กถีบแน่เท้าเด็กแดงก็มาเลข8เด็กให้สมาธิในกีฬาก่อน
มีความสุข จิตใจสงบ
พอเขาเตะเตะต้องไปทีมนู่นครับก็บางชั้นเหนือ
ไม่สงบก็ต้องมีความยุ่งเหยิงกันอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่า
ว่า ไก่บ้านนี่เขาบอก
ไปมนมัสการหลวงพ่อชินราชแล
ขอร้องรีบเตะก่อน้เดินทางไกล
ว ก่อนกลับบ้านนะแม่นะ
สารแดงบางชั้นเหนือ บางชั้นเหนือวัดลำบดแม่งจริง
มาติดแบงค์สักคนละใบ
ได้เห็นศาลา
เอาไว้เท้าไว้
จะแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่
ได้มาร่วมบุญมา
แบงค์กลางเชิญนะจ๊ะ
เดินทางเดินทาง
ส่งที่ได้มาไหว้พระ
และแต่กำลังศรัทธา
ยก
บูชาพระ
อาโยมพี่ชาย
ไหลมาครับ
ไม่ได้
แม่วันนี้เบอร์4มาช่วยราชการ
ทำบุญอีก 100 พร้อมตัวโยมพี่สาวอีก
วราพรไว้
ใจ
มาบวกเบอร์
100น่าชื่นใจ
เอาแล้ว
มาซื้อกับ
ไหลไป
ทำบุญ100มารับท้าวเวสสุวรรณตรงนี้จ้า
ไหลไป
นี่คือความสุขที่เราได้สร้าง
โชคดีนะจ๊ะ
มาบวกเบอร์เอาเถอะ
จาก ภายนอกความรู้สึกว่า
ต้องแยกโดยประสาทด้วยนะครับสำหรับตะกร้อลำบวง
ทำบุญ 100 บาทแล้วจะมอบท้าวเวสสุวรรณประจำวันเกิดนะแม่นะ
เพราะตอนนี้ผมก็ฟังตัวเองไม่รู้เรื่องกันเอา
ที่เราได้รับก็คือเราสะสม
ไหลไป
สาธุ
เพราะว่า
ไหล
เป็นใด
ไหลมาด้วย
เป็นการบริจาคปัจจัย
เอาว่าออก
เอาสาธ
โอ๊ตใส่
ุ
บริจาค
โชคดีจ้า
ไหล
อยู่กับลูกกับหลานไม่นานๆนะจ๊ะ
เอาเถอะ
บริจาค
เอาหลานสาวมาทำอีก
ไหล15ครับ
ถวายพระ
ไหล 15 4ใบ
แล้วแต่ เราตรงนั้นนะ
ไหลเบอร์
โชคดีนะจ๊ะ
4 ใบ4 ใบไหลโอ๊ตเต็มแน
เดี๋ยวมารับท้าวเวสสุวรรณตรงนี้
ช่วยออกกำลังโบกรถ
่ เต็มแน่เบอร์โอ๊ตหมายเลข6
จัดการจราจรนี่ก็
อีก 100 200
ครั้งที่ 2ไม่เป็นไรลองดูลองดู
มารับท้าวเวสสุวรรณ
แค่
4ใบแล้ว4ใบแหมเจอมาหน้าโดนจริงไอ้ห่า
เอาเกิดวันไหนลูกเกิดวันไหน
มา 4ใบครับ4ใบ
คนต่อไป
อ้าว
ราชา
ท้าวเวสสุวรรณ 2 องค์
หายซื้อได้เลยเอาจัดไป
พัฒนา
นะ
นะครับ
2 องค์2 องค์
นี้มา
ไหลมาเอาให้เต็ม
200 เดินพอโชคดีจ้า
สาธุ
12รอบไหลไปเพชรเบอร์3อีก15คะแนน
เรียกว่าเรื่องของบุญของกุศลนี่
ครั้งที่ 2
เอาวันอาทิตย์โชคดีนะลูกนะ
ท่านเนี่ย
เก็บไว้ดีๆ
ก็ตั้งใจว่า
เอา ยกไปเปลี่ยนโดน
งานประจำปี
ทำบุญ 100มารับท้าวเวสสุวรรณ
เหลืองแล้ว เหลืองแล้วแม่ อีกทีว่าเหลืองมาแล้วเหลืองมาแล้ว
จะมีโอกาส ทองหลวงพ่อ
เหลืองมา
มาไหว้หลวงพ่อมาทำบุญมาบริจาค
เหลืองหมด ใบเดียว มานี่เลยมานี่เลยรำคาญว่ะ
วันพฤหัส
คอยดูด้วย
ไอ้ห่าเห็นเดินแล้วรำคาญเกะกะดวงตาว่ะ
โชคดีจ้าลูก
เอาละ
ด้วย
เอา
เพื่อที่จะ
ก่อนกลับบ้านจ้าเชิญจ้า
เอาไปเป่าพัดลมใส่บลูทูธ
หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆ
ให้วัดนั้น
เป็นคลุกคลื่นเลยทีเดียว
เอาบัตรหมดแล้วนะครับตอนนี้ใครซื้อไว้ดูนะจ๊ะ
จ่ายค่าน้ำจ่ายค่าไฟ
แล้วพวกนี้มีตะกร้อน้องหญิงนะครับเราจะเริ่ม
ก็
อายอมพี่สาวทำอีก
ทำการแข่งขันเวลา 18:30
วัด ผู้บำรุง
100
นะครับ
มารับท้าวเวสสุวรรณตรงนี้จ้าโยม
ซ่อมสร้างดูแลวัด ให้มีความสวยงาม
ศีรษะหมายเลข 6
โยมเกิดวันไหนจ้า
ถนนหนทางภายในวัดไฟฟ้า
วันพฤหัส
วัดกุฏิวิหาร
สาธุ โชคดีจ้า
อีก 15 ครับ
ศาลาต่างๆนั้น
มาเบอร์
เมื่อใช้จ่ายก็เป็นการชำรุดการทรุดโทรมไป
หมายเลขที่ออกครับตอนนี้หมายเลข 40เบอร์40นะครับ
นะสละทรัพย์สักคนละร้อยนะ
ก็ได้บริจาคไว้
หมายเลข
ก็ได้
มาสร้างบุญสร้างกุศลกัน
40ของใครแม่ค้าแม่ครัวหรือเปล่าอ๋อ
ด้วยกัน นำมา
นะ
เบอร์
ทนุบำรุงใน
สาธุ
40ไปดูแม่ครัวได้ใช่เปล่า
ไว้เพื่อ ให้วัดนั้นมีความสวยงามเหมาะสม
ไหลไม่ไปหมายเลข 40นะครับรอบนี้ลำโพงบลูทูธ
สมกับที่พี่น้องได้ร่วมทุนกันไว้
นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้
วัดที่มีความเจริญ
ลำโพงออกไปแล้วหมายเลข
ไม่ปล่อยให้ชำรุดไม่ปล่อยให้ทรุดโทรมไม่ปล่อยให้เป็นวัด
40 จ้า ตีไหลไปก่อนนะ
ที่
ว่าไง
รกร้างเป็นต้นก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน
โอ้
อนุโมทนากับคุณชนทิ
ใช่เจ๋วจริงๆในชุดนั้น
ชา
เอา ช่องดีจ้ะเด็กคนไหนเอาสิเลยกิน
สอช้างสั้นไปหน่อยชนทิชา
เอาไป ดีจ้ะก็เซฟ
ยังปรางทำบุญเข้าโรง
เอา จัดไป
เชิญจ้าโยมพ่อโยมแม่ทำได้นะ
500 บาท ขออนุโมทนา
สาธ
ได้หมดเลย
คุุณชนทิชา
มันไปกินกาแฟแล้ว
ยังปราง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานนาน
กินกาแฟชอบมีเรื่อง
บวช 500
ถาม ด้านดู
ๆอย่าเจ็บอย่าจน
กินกาแฟแล้วชอบมีเรื่องไม่ได้ไม่ได้
นะ จะนึกสิ่งใดก็ต้องมาพัฒนา
สุขความเจริญ
จะนึกเงินก็ได้เงินจะนึกทองได้ทอง
ได้แล้วลงครัว
เนี่ยได้เงิน
ขอขอบคุณนะครับรอบแรก
ขอให้เงินทองไหลมาเทมา
มา
หมายเลข
สร้าง
40แม่ครัวเราได้ไปแล้วนะครับเด็กซ่า
อนุโมทนา เกิดวันไหน
ก็คณะแรกเริ่มแล้ว
ตอนนี้เวลา 14 นาทีเศษ10คะแนนไปการยกไหลทักทาย
เกิดวันศุกร์สาธุ
เด็กแม่มาแล้ว
ทำบุญ100 บาทเราจะมอบท้าวเวส้
เพจของสารแดงมาแล วนะครับ
สุวรรณนะจ๊ะ
เพจสารแดงครับ
100 บาท100 บาท
เราต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ
พี่น้อง เพิ่งเดิน
เอาท้าวเวสสุวรรณไว้บูชานะโยมนะ
สนับสนุนหลักนะครับตอนนี้
เข้ามาด้านใน
ก็ได้แก่ครับคุณชลภาพสมมา
จะไม่ได้ประทานโชคลาภให้แก่โยม
รอบันไดการ
หรือท่านจามี
ให้โยมพ่อทำบุญอีก 100
แล้วก็บริษัทเจติ๊กออติกและคุณอิสระมีข่าวข้อมูลการของคุณ
สาธุ
พิเตอร์คุณสมบูรณ์พวงทิพย์นะครับสมบัติบุญห้างบริษัทเจลิง
ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
ทางพระ
ไฟเบอร์ออปติกและคุณบุญยืนแซ่หว่องมาโนดสร้อยทอง
ไหว้หลวงพ่อ ราช
ต้องขอบคุณอย่างสูงนะครับตอนนี้เพจ
พ่อในอุโบสถ นำองค์เงินองค์ทองไปปักบูชาไว้ที่หน้าโบสถ์
สารแดงมาแล้วนะครับวันนี้ทีมงานของสุรยุทธ์ไพรัรัตน์วันนี้จัดออกมาใหม่
อ่ะ มอบท้าวเวสสุวรรณให้แก่หลานสาวหน่อยเร็ว
วันนี้ถ่ายทอดสดทางบ้านพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับตะกร้อเราเตะ
ให้เรียนเก่งๆนะลูกนะ
18:30 แล้วก็น้องหญิงโชว์ด้วย2 20คะแนนแล้วก็น้องหญิงมาโชว์1ทีนะครับเอาละขอบคุณมากขอบคุณมากนะ
เกิดวันไหนลูก
15 นาทีผ่าน400สบายสบายอีก 5 นาทีก็
ร่วมกันอนุโมทนากับ งานขอให้
200เดี๋ยวระเบิดลงระเบิด
ญาติ
พี่ชายมาทำบุญที่ 100
ต้มตั้งเดี๋ยวก็เจ็บมา 20 20 ไป
โชคดีทุกคน
น่าชื่นใจ
เลย ครั้งที่สองครั้งที่สอง
หลานชาย 100
เอาเถอะข้างหลังไปช่อง
สาธุ
ได้แตะลงพื้นไม่เป็นไร
เอามารับเวทท้าวเวสสุวรรณนะจ๊ะ
หน้าเท้าไปก่อน
100 บาท
ข้างหลัง
100 บาท
ไม่ถึงว่าเอาว่า
รับท้าวเวสสุวรรณไปโยม
ลาไป
นี่
20 นี่ระวัง
มาจับจองกันไว้ก่อน
อาศัยเพชร
หมดแล้วหมดเลยนะโยมนะ
แม่ก๋วยเตี๋ยวหัวกระแทกกันไปแล้ว
จะมาถามหาไม่มีแล้ว
ตัวนี้ เอาเถอะเอาล้างไม่ยอมลง
มาถามหาไม่มีแล้วโยมนะ มาจับจองกันไว้ซะก่อนท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ แน่นอน แม่เย็นสบายปักสบายไหล
หลานชาย มาทำที่ 100สาธุ
15มาได้7 ใช่ใช่อย่างนี้ก็ไปบอกกระทะไฟฟ้า
มาจับจองกันไว้ก่อนโยมนะ
รอบนี้กระทะไฟฟ้านะครับผมทราบ
หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ
กระทะไฟฟ้ากระทะไฟฟ้า
เรามีจำนวนจำกัดท้าวเวสสุวรรณโยม
20 บาท กระทะไฟฟ้า
เรามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ
อเนกประสงค์ 20 บาทครับ
ตลาดทรัพย์สักคนละร้อ
มีไหลโอ้โหจะตะโกนไหลดีป่ะ
ก่อนจะกลับบ้าน
จะตะโกนทำไมว่าเอาออกมาครับ
นะ หมดแล้วหมดเลย
เต็
หมดงานหมดแล้วก็ไม่ต้องมาถามโยมนะไม่มีอีกแล้ว
มาวงเบอร์
ฟ้าปี
สีไหลมาจ้าเอา
นี่
ฟ้า
ใส่ไว้ หน้าทางไว้ก่อน
นะครับคืนนี้กับคืน
พลัง 20มาลง
นี่
นะตลาดทรัพย์สักคนละร้อยโยมนะ
มาเอาด้วย แม่ตอนนี้ละ
ป่าลอยฟ้าพระป่าสารสวรรค์ป่าศรัทธา
ลำโพงมันใส่หันกันแล้วก็ไม่รู้เราแยกประสาทกันแล้ววะ
ครับก็
นะเกิดประจำวันเกิด
เอาครับกระทะไฟฟ้าใบละ20 บาทนะครับโปรดทราบ
เราเกิดวันไหน
สร้างกุศล
บอกกับพระเดชพระคุณเจ้า
เราต้องช่วยกัน ทีมวราพรวราพรทีมแรก
เดี๋ยวจะมอบให้
เดี๋ยวก็มาสนามนอกอีกนะครับไม่จะมีครับอีก3 ทีม 15วงมือ
นะเรามีจำนวนจำกัดโยม
เอาว่า 17 นาทีแล้วคือหลัก5ไปก่อนถึงเวลา 600เตะสบายวงเบอร์
100 บาท อ่ะ โยมพ่อมารับท้าวเวสสุวรรณเกิดวันไหน
ให้ทองกระโจนวงเบอร์เบอร์ช่อง15 ครั้งที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง
ครับต้องขอบคุณเจติมออคิดนะครับ
เกิดวันพุธโชคดีจ้า
ตอนนี้ท่านได้มายืนดูแล้วก็ขอเสียงตบมือให้กับเจติมหน่อยนะครับ
เอาเลย
ผู้มีอุปการะคุณตะกร้อ งานวัดสาแดงนะครับตอนนี้ไปยืนชมตะกร้ออยู่ต้องกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ ศีรษะ อีก10 คะแนนเข้าสีน้ำเงินไปเลยนะครับศีรษะเต็มมาเอาต่อ
เราจำวันไม่ได้เอาวันไหนก็ได้ลูกนะ
โดดอีก 10 มา โอ้เสือลายเสือลายจากวัดละมุดนะครับทีมนี้เสือลายจากวัดละมุดโดยนำการนำทีมของหมายเลข 7 นะครับ
ขอให้โชคดีเรียนเก่งนะลูก
บริจาค
เสร็จจากนี้ต้องไปต่อครับเดินสายร้องเพลง
จะเป็นเจ้าคนนายคน อย่าโชว์ดีกว่าใคร
แล้วก็ท่าน
เดี๋ยวจะไปทำลูกทุ่งเสียงทองนะหมายเลข 7
เรียนให้พ่อแม่ภูมิใจ
ร่วมบุญนะครับ
เอาเลยเปียกทีเดียวแล้วเปียกไหล
ร่วมบริจาคปัจจัย
ไอ้ลูกตรงๆไม่ค่อยชอบหรอกไอ้ชอบเฉียงๆ
ประมาณวันนี้ 10,000 บาท
ให้ญาติโยมที่เดินทางมา
นี่แหละ เอาหน่อย
ฝาก
นะที่ยังไม่ได้ไปกราบสักการะ
สู้หน่อยไว้หน่อยเอาหน่อย
นะครับ
ตีตายดีว่าไงยังไม่เข้าตั้งกลับมาไหนหน่อยเป็นไง
หลวงพ่อชินราชก็
ใส่ถมที่นะก็
ไปบูชาธูปเทียน
อีกที
ติดต่อได้นะครับที่ท่านเบียร์กันท่านเบียร์เดินร่วมจุ่ม
ดอกไม้ กันเสียก่อนใน
อย่าไปแย่งอย่าไปแย่งปล่อยเด็กมัน
ก็มีสิ่งใดท่านเบียร์กัน
ที่กองอำนวยการ
เด็กกำลังจะเกิดเราแก่แล้ว
ร่วมจุ่มช่วยกันพิธีกรงานใดๆก็คน
ตีตายยังไม่เข้าอีกในเปียกว่าไงโอ้โหตักไปนิด
ก็ตามที่ ดูแลสังคมดูแลพื้นที่ดูแลประชาชน
อ๋อโดนหมดเลย
นะครับก็ฝากท่านเบียร์กัน
รุ่นเดียวกันนั้นเลยตอนนี้โดนเป็นชุดเลย
เบียร์เดินร่วมจุ่มนะครับ ไว้พี่น้องนะครับได้ดูแลด้วยครับก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ
ดีใจนะครับหมายเลข 7ยังเตะได้
ท่านเบียร์เดินท่านเบียร์กันร่วมจุ่มแล้วก็พระคุณกฐินทองนะครับไว้ในโอกาสนี้ครับ
คณะกรรมการตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เตะไม่ขึ้นแล้ว พระรามอีก20สีแดง เอามุมน้ำเงินมาอย่างมุมน้ำเงิน
ตอนนี้ท่านพระครูสังฆรักษ์โยธีระปัญโย
กำลังมองหามุมน้ำเงินเด็ก
ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนเลยนะโยมนะ
แต่ยังไม่เข้าเอาตามว่าไงตามตั้งกลับไป
แล้วก็ไป
อ้าว
สองพันลามกลับมา
โยมพี่สาว
ประชาสัมพันธ์
วักไป 100
มาแล้วครับ
งานประจำปี
สาธ
สีไหลยังไม่เข้าอีกครับมันเป็น
ขุองทางวัดสแน
เดี๋ยวมารับท้าวเวสสุวรรณพี่สาว
ยังไง ดื้อเหลือเกิน
นิมนต์ครับ
โยมพี่สาวตรงนี้เลยจ้า
เวลาดีเวลาดี
มารับท้าวเวสสุวรรณก่อนนะจ้า
เวลาดี เอาบัตรการกุศลช่วยกันหน่อยนะครับบัตรการกุศลรอบนี้
100 บาทมาตรงนี้เลยจ้า
20 กระทะไฟฟ้าลูกข้างหลังหมายเลข2อีก20เต็มเวลาผ่านไป20นาที560บวกอีกครึ่งหนึ่ง 20 นาทีโอ้ยพันกว่าพันกว่าสบายสบาย
รับท้าวเวสสุวรรณก่อนนะ เกิดวันไหนจ้า วันอังคาร
ทำไว้เยอะๆครับยังมีเสือไล่อีกเยอะ
สาธุ ไปโชคดี